Thank you.
ติดตามอาจารย์อยู่ตั้งแต่อยู่เมืองนอก
Thank you. สาธุครับ
แล้วก็สั่งน้ำพริกอาจารย์ก็ไม่เห็นคนตอบเลย
อ๋อได้ครับ
อยากทาน
ได้ครับ เรียกอาจารย์ครับพอครับ
อาจารย์
<laughs> ยังไม่ได้บวช
เอออยู่ที่เมืองนอกก็มาก่อนบินมาเลยก็สั่งน้ำพริก ก็ไม่เห็นมีตอบ
ที่ไทยนี่เหรอ
ใช่ค่ะ ของอาจารย์จะสั่งของอาจารย์ไงอยากทานของอาจารย์
ต้องสั่งทาง TikTok
เหรอหนูไม่มี TikTok อะสิ
ไม่งั้นก็ต้องสั่งทาง Shopee
มี มี Shopee
มันสั่งได้แค่สองท่าทองถ้าไปสั่ง Facebook โดนหลอกนะ
เหรอ
ใช่เพราะไม่ได้ขายขายแค่
อืม
TikTok กับ Shopee
คือถ้า Facebook
อยากทานไง
ให้พี่ทักทักเพจของอาจารย์ Facebook ที่มีผู้ติดตามหนึ่งล้านแปดหมื่นกว่าคน
อืม
ค่ะที่มีเครื่องหมายสี
ทักแชท อาจารย์
อืมมา
ฟ้านะ ทักไป
โอเคหนึ่งสองสามครับ
ทานอยากทานหมูด้วยอะไรด้วยไง ก็เลยไม่เห็น
พี่เข้าไปที่ Shopee เลย Shopee เอ่อคนตื่นธรรม
ทำไม่เป็นนะสิเล่นเป็นแต่เฟซบุ๊ก
Facebook ก็ได้แต่ Facebook มันจะมีลิงก์ Shopee ไงก็ต้องเข้าไป
ตอนแรกว่าจะไปหาอาจารย์ที่ที่ที่แสดงธรรมอะไรที่ประเทศไปอะไรไงทีนี้ก็ไม่มีเวลามัวแต่เดินทางไปทางโน้นทางนี้แฟนพาแฟนไปเที่ยวทางโน้นทางนี้ก็
อืม อืม
ไม่มีเวลา ดีนะดีใจที่ได้เจออาจารย์นั่นน่ะไม่คิดว่าจะได้เจอนะเนี่ย
อืม ได้ อนุโมทนาด้วยนะครับ
ค่ะสาธุสาธุ
ไปจ้าที่นั่นเสมอ
ได้ยังไงคอยติดตามนะครับไว้เจอกัน
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ